วันนี้วัน พฤหัสบดี สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สันติสุขบรงศรีครับ
และดิฉันชนุตราเพชรมูลนะคะ
หกนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับมาเจอกันเช้าวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ
เป็นเช้าวันที่สดใสนะครับวันนี้วันนี้บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยอย่างที่เห็นนะครับเขียนเป็นโอกาสพิเศษเลย เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับแต่ว่าขออนุญาตเริ่มต้นที่แฟนเพจของมูลนิธิปิดทองหลังพระ วันนี้ได้โค้ด เป็นคำขวัญพระราชทานนะครับ คำขวัญประจำวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักเอ่ยรักแม่ รักลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน คำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นกราฟิกของมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ ในเอกสารข่าวสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีการเผยแพร่นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ความอย่างที่อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยครับเช้าวันนี้ ก็เว้นเรื่องการเมืองเอาไว้ เขียนบทความว่าอะไรวันนี้ พระผู้พระคุณคู่แผ่นดินเปลวสีเงินคนปลายซอยและอยากให้ดูภาพประกอบนะครับ เป็นภาพประกอบที่เห็นแล้วก็ชุ่มชื่นในหัวใจ เป็นบทความที่ได้รวบรวมเอาความเห็นโดยเฉพาะได้ร้อยเรียงเอาความคิดเห็นของดรสมเกียรติโอสถสภา ที่เขียนไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ร่วมในการถวายพระพรนะฮะ คุณเปลวสีเงินบอกว่าวันนี้วันแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษาณวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ถือโอกาสรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และก็ในบทความที่คุณเปลวสีเงินเขียนเนี่ยถ้าใครสนใจไปอ่านได้นะครับก็จะได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจ จะได้เห็นถึง เ เป็นภาพประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเห็นเมื่อไหร่ก็ตื้นตันในหัวใจ เป็นภาพในอดีตที่ยังฉายชัดอยู่ในความทรงจำ ของผู้คนที่ เวลาเห็นภาพเหล่านี้ก็เหมือนมีอะไรจุกอยู่ในอกนะฮะก็ปลาบปลื้มนะครับ ตอนท้ายของบทความคุณเปลวสีเงินเนี่ยได้มีการพูดบางช่วงบางตอน โดยโค้ดเอาสิ่งที่อาจารย์สมเกียรติเนี่ยมานะฮะ มีบางอันบอกว่าผู้ที่กระทำการชั่วร้ายให้สถาบันเสียหายคือการทำลายชาติ เห็นทำกันมาหลายปี กราบขออภัยโทษพระองค์ท่านนะถูกแต่ความเสียหายต่อประเทศและประชาชนเอาคืนมาไม่ได้แล้ว ที่น่าประหลาดก็คือทั้งสองพระองค์ไม่เคยพูดว่าทรงทำอะไรให้ประเทศมากมายมหาศาลขนาดไหนทรงปิดทองหลังพระ นี่คือข้อความบางช่วงบางตอนนะฮะและสุดท้าย คุณเปลวสีเงิน ก็ได้ลงท้ายไว้ว่าขอถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนพรรษายิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ